รายงานการจราจรช่วง ถนนบางกรวยไทรน้อยครับตรงข้ามกับ สถานีวิทยุ 99.75 บัวทองสแควร์เรดิโอหรือตรงข้ามกับ ธนาคารกสิกรไทยนะครับฝั่งขาออกนะครับ มีการขุดซ่อมพื้นผิวจราจร ไปจนถึง หน้าอบต.เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง รถติดมากครับ ฝั่งขาออกนี่จะรถติดมากเลยครับ ฝั่งขาออกรถติดมาก ในชั่วโมงเร่งด่วนหรือ ติดทั้งวันนะครับตรงนี้ มีการขุดซ่อมพื้นผิวจราจร เลนขวามือนะครับ ท่านที่วิ่งเข้ามาก็ อยู่เลนซ้ายสุดดีกว่า จะไม่ต้องมาเบี่ยง ตรงที่เขาขุดถนนครับช่วงนี้ฝนตกด้วย ตอนนี้ เกือบจะ9 โมงแล้ว ฝนตกแต่ว่าฝั่งขาเข้า โล่งมาก วิ่ง สบายเลยครับฝั่งขาเข้าเนี่ยโล่งๆฝั่งขาเข้าโล่งนะ แต่ว่าฝั่งขาออกติดนะครับ ใครที่จะออกฝั่งบางเลนครับใช้เส้นนู่นดีกว่า เส้น บางบัวทอง สุพรรณบุรีครับ ออกเส้นนู้นง่ายกว่าแล้วก็ไปถึงลาดหลุมแก้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาบางเลน จะเร็วกว่านะครับ เนี่ยติดยาวเลยครับ เพราะว่า ซ่อมพื้นผิวจราจร ฝั่ง เลนขวามือนะครับ ฝั่งเลนขวามือเสร็จก็จะไปฝั่งเลนซ้ายมือ วิ่งมา3เลนมาบีบเหลือ1เลนนะครับ ยาวไปถึง หน้า เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองนะครับหรือตรงหน้าโรงเรียนสหศึกษาบางบัวทองนั่นแหละ ถ้าหลีกเลี่ยงถ้าท่านจะไปบางเลนนะครับใช้เส้น ตลิ่งชันสุพรรณบุรีนะครับ เส้นบางบัวทองไปสุพรรณนะครับ ไปถึงลาดหลุมแก้วก็เลี้ยวซ้ายเข้า อันนั้นจะเร็วกว่าถึงจะ โค้งหน่อย โค้งหน่อยแต่ว่าไม่ต้องมาติดนะครับ เนี่ยติดช่วงนี้ฝนตกไปเริ่มซาแล้วครับ แต่ว่า รถยังติด ฝั่งขาเข้ายังวิ่งได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าฝั่งขาออกค่อนข้างจะ ค่อยๆไหลค่อยๆไหลนะ จะติดอย่างนี้ทั้งวันนะครับยิ่งชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าวิ่งมา3เลนบีบเหลือเลนเดียว ไปจนถึงหน้าอบต.เทศบาลเมืองใหม่บางบัวทองครับถึงจะวิ่งได้